แปด เคล็ดลับสูตรลัดของ MACD นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ MACD นะครับ ต้องมองว่า MACD เนี่ยเป็น King of Indicator เลยนะครับ แล้วก็เป็น Indicator ที่นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมใช้กันนะครับ เพราะว่าเขาสามารถบอกจุดสัญญาณต่างๆ ได้เนี่ยค่อนข้างแม่นยำเลย แล้วถ้าเรานำเทคนิคของเขาเนี่ยมาประยุกต์ในการใช้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการเทรดเลยนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับ แปด เทคนิคของ MACD นะครับที่เรียกว่าเป็นเคล็ดลับที่ว่านักลงทุนหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า MACD เนี่ยทำไมถึงเรียกว่าเป็น King of Indicator นะครับหนึ่งเลยนะครับ MACD เนี่ยเป็น Indicator ที่ว่าอันดับต้น ๆ เลยนะครับ ที่นิยมยอมรับกันในตลาดหุ้น หรือการซื้อขายล่วงหน้านะครับสองนะครับ MACD เนี่ยเป็น Indicator ที่ถูกใช้กันมากที่สุดเลย เป็น Indicator ที่มีประสิทธิภาพและใช้งานได้จริงที่สุดครับ สาม นะครับ MACD เนี่ยเป็น Indicator ที่คำนวณจากเส้นค่าเฉลี่ย EMA ครับจำนวน สอง เส้น มีผลการใช้งานที่ดีที่สุดต่อหุ้นที่มีแนวโน้มและตลาดนะครับ ตอนที่สภาพเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับ สี่ นะครับ Divergence ของ MACD ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการซื้อหุ้นที่จุดต่ำและขายที่จุดสูงที่ดีที่สุดในการใช้งานครับ ห้า นะครับ MACD เนี่ยเป็น indicator อันดับต้นๆเลยครับสำหรับการเข้าสู่ตลาดหุ้น แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษา indicator สำหรับผู้เริ่มต้นหลาย ๆ คนด้วย หก นะครับ MACD เนี่ยเป็นหนึ่งในข้อมูลอ้างอิงการเข้าออกครับ และนักลงทุนเนี่ยใช้กันอย่างเป็นระบบบ่อยครั้งที่สุดเลย ถูกใช้แพร่หลายเพื่อประเมินจุดซื้อจุดขายรวมถึงการดูแนวโน้มขาขึ้นและขาลงด้วยนะครับ อ่าแล้วเราก็มาดู แปด เคล็ดลับสูตรลัดของ MACD กันนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือ MACD จะ Golden Cross นะครับ แต่ไม่ Golden Cross โมเมนตัมขาลง ทิศทางชี้ลงราคาจะลงนะครับ ข้อ สอง MACD จะ Dead Cross แต่ไม่ Dead Cross เนี่ยโมเมนตัมขาลงกลับตัว สอง ครั้ง ทิศทางชี้ขึ้นราคาก็จะขึ้นนะครับ ข้อ สาม จุดต่ำเกิด Golden Cross สอง ครั้ง MACD Bullish Divergence เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีในการเข้านะครับ ข้อ สี่ จุดเกิด Dead Cross สอง ครั้ง MACD Bearish Divergence เป็นโอกาสที่ดีในการออกครับ ข้อ ห้า ฟื้นคืนชีพชุบชีวิตในช่วงที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น หลังจากการย่อตัวล้างจานและเกิด Dead Cross ภายใน สอง วันเกิด Golden Cross อย่างรวดเร็ว ราคาขึ้นแน่นอน ข้อ หก ไม่อาจเยียวยาได้ในช่วงที่เป็นขาลง หลังเกิดการ rebound และเกิด Golden Cross ภายใน สอง วันเนี่ย จะเกิด Dead Cross อย่างรวดเร็วราคาลงแน่นอนนะครับ ข้อ เจ็ด หลุมพรางทองคำหลังจากที่ราคาขึ้น มีการย่อตัวและเกิด Dead Cross ภายใน เจ็ด วัน โมเมนตัมขาลงค่อนข้างสั้น จะเกิด Golden Cross ราคาขึ้นแน่นอนครับ ข้อ หนึ่ง MACD จะ Golden Cross แต่ไม่ Golden Cross เนี่ยโมเมนตัมขาลงทิศทางจะชี้ลงนะครับ แล้วราคาก็จะลงนั่นเอง จากตัวอย่างกราฟที่เราเห็นนะครับ ก่อนช่วงที่ว่าราคาของหุ้นจะลงเนี่ย ถ้าเรามาดูตรงเส้น MACD ตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นทิศทางที่ชี้ลง แต่ว่าจะมีจุดที่ว่าเส้นเขาจะตัดขึ้นกันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเส้นเขาก็ไม่ได้ตัดขึ้นกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเส้นเขาก็ชี้ไปในทางทิศทางลงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยราคาของหุ้นก็ลงต่อเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีการพยายาม rebound ขึ้นมาให้เราเห็นบ้างนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแนวโน้มของหุ้นเนี่ยก็ยังคงเป็นขาลงนั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งของข้อหนึ่งนะครับ ก็คือในช่วงจังหวะตอนช่วงก่อนที่ว่าราคาของหุ้นจะลงนะครับ เส้น MACD ตรงนี้เขาพยายามจะตัดขึ้นกันนะครับ แต่ว่าเขาก็แค่ชนกันเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ตัดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่เราเห็นเส้นเขาชี้ลงนะครับ ราคาของหุ้นเนี่ยก็ลงเหมือนกันนั่นเองนะครับ ข้อสองครับ MACD จะ Dead Cross แต่ไม่ Dead Cross โมเมนตัมขาขึ้นกลับตัว สอง ครั้ง ทิศทางจะชี้ขึ้นนะครับ ราคาก็จะขึ้น จากตัวอย่างกราฟตรงนี้นะครับ ตอนช่วงที่ว่าราคาเขากำลังจะขึ้นเนี่ย ถ้า MACD มีการตัดลงกันเนี่ย ราคาหุ้นก็จะลงใช่ไหมครับ แต่ว่าในจุดตรงนี้เนี่ย มีช่วงที่ว่า MACD นะครับกำลังจะตัดลงกัน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตัดลงนะครับ ถึง สอง ครั้งเลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ราคาหุ้นของเขาเนี่ยก็ขึ้นไปต่อได้นะครับ เพราะว่าเส้น MACD เขาเนี่ยไม่ได้ตัดลงกันนั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างกราฟหนึ่งของข้อสองนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันตอนช่วงที่ว่าก่อนราคาจะขึ้นนะครับ เส้น MACD เนี่ยมีการชิดกันแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามจะทำการตัดลงนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตัดลงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยราคาของหุ้นเนี่ยก็มีการขึ้นไปต่อนะครับ แล้วเส้นเนี่ยก็ชี้ขึ้นนะครับผม ข้อสามนะครับ จุดต่ำเกิด Golden Cross สอง ครั้ง MACD Bullish Divergence เป็นโอกาสที่ดีในการเข้านะครับ จากตัวอย่างกราฟนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าราคาของหุ้นเนี่ยกำลังย่อลงมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ MACD เนี่ยมีการตัดขึ้นกันนะครับ เกิดการ Divergence ครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นนะครับ อ่าแล้วหลังจากเกิด Divergence ปุ๊บนะครับ ราคาของหุ้นเนี่ยก็มีการขึ้นไปต่อได้นะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมาถึงจุดต่ำตรงนี้ ที่เขามีการเกิดสัญญาณตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่ว่าจุดต่ำเนี่ยเกิด Golden Cross ขึ้นมา สอง ครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากตรงนี้นะครับที่ว่าราคาหุ้นกำลังขึ้นเนี่ยแล้วก็มีการ Divergence ของ MACD เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยในการเข้าซื้อที่ว่าราคาของหุ้นเนี่ยจะขึ้นได้นั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างกราฟหนึ่งของข้อที่สามนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคาของหุ้นเนี่ยทำราคาลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็ MACD นะครับมีการชี้ขึ้นเนาะ แล้วก็เกิดการตัดขึ้นของ Golden Cross เกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจุดนี้นะครับ ราคาของหุ้นเนี่ยก็ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย แล้วก็มีการตัดขึ้นอีกในจุดต่ำตรงนี้นะครับของ Golden Cross ตรงนี้ แล้วก็แท่งเทียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ทิศทางของ MACD เนี่ยก็ชี้ขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างตอนวันล่าสุดเนี่ยราคาของแท่งเทียนเนี่ยก็กำลังลงอยู่นะครับ ในจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ข้อ สี่ นะครับ จุดสูงเกิด Death Cross สอง ครั้ง MACD Bearish Divergence เป็นโอกาสที่ดีในการออกนะครับ จากตัวอย่างกราฟตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับ ว่าราคาของหุ้นเนี่ยทำราคาสูงขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ว่า MACD เนี่ยเริ่มมีการทิศทางชี้ลงเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีการเกิด Death Cross ขึ้นมา สอง ครั้งในจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาของหุ้นนะครับก็ชี้ลงตามลงมาให้เราเห็นเลย หลังจากนั้น MACD ก็มีการลงมาเหมือนกันนะครับสำหรับรูปแบบ pattern อย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติมีใครที่กำลังถือหุ้นอยู่เนี่ย ในส่วนของจุดตรงนี้นะครับ ก็สามารถเป็นสัญญาณเตือนในการขายได้เลยนั่นเอง อีกตัวอย่างกราฟหนึ่งของข้อที่ สี่ นะครับ ก็คือก่อนช่วงที่ว่าราคาหุ้นจะขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็น sideway เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตัดลงของ MACD ครับ แล้วก็ในช่วงหนึ่งที่ราคากำลังจะขึ้นมานิดนึงนะครับ เกิด Divergence เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตัดลงของตัว MACD เกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยราคาหุ้นก็ลงเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ MACD เนี่ยก็เป็นทิศทางชี้ลงเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่กำลังถือหุ้นลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับ ในช่วงก่อนที่หุ้นจะลงแล้วมีการ sideway เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดสัญญาณแบบนี้นะครับ ก็สามารถเตรียมขายได้เลยนั่นเอง ข้อ ห้า ครับ ฟื้นคืนชีพชุบชีวิต ในช่วงที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ หลังเกิดการย่อตัวล้างจานและเกิด Death Cross เนี่ย ภายใน สอง วันนะครับ เกิด Golden Cross ขึ้นอย่างรวดเร็ว ราคาของเขาเนี่ยจะขึ้นแน่นอนนะครับ จากตัวอย่างกราฟนะครับ ก็คือตอนที่หุ้นเนี่ยมีการย่อตัวล้างจานเกิดขึ้นนะครับ แล้วมีการตัดลงของ Death Cross เนี่ย สอง จุดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยภายใน สอง วันนะครับ เขาก็เกิดเส้น Golden Cross ตัดขึ้นกันขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราเจอจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นจุดเข้าซื้อได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาของหุ้นเนี่ยเขาก็ขึ้นเลยนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งของข้อที่ ห้า นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับที่หุ้นเนี่ยมีการย่อตัวมาใช่ไหมครับ มีการเกิด Death Cross ตัดลงเกิดขึ้นปุ๊บ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ สอง วันปุ๊บเนี่ยมีการตัดขึ้นของเส้น Death Cross เกิดขึ้นนะครับ ในจุดของแท่งเทียนตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยราคาของหุ้นเนี่ยก็ชี้ขึ้นเลยนะครับ ข้อที่ หก นะครับ ไม่อาจเยียวยาได้ในช่วงที่เป็นขาลง หลังจากการ rebound และเกิด Golden Cross ภายใน สอง วันนะครับ ถ้าเกิด Death Cross เนี่ยราคาจะลงอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับ ก็คือจากตัวอย่างกราฟตรงนี้นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยนิ่งมาระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีการพยายาม rebound ขึ้นมานะครับใน สอง วันตรงนี้เนาะ แต่ว่าพอเขา rebound ขึ้นมาเสร็จเนี่ย เกิดการตัดลงของ Death Cross เกิดขึ้นใช่ไหมครับ พอเกิดการตัดลงปุ๊บเนี่ย ราคาหุ้นเนี่ยก็ชี้ลงมาอย่างให้เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ ในจุดตรงนี้เนี่ยก็ควรที่จะระวังด้วยนะครับ ถ้าสมมุติถือหุ้นลักษณะอย่างนี้อยู่เนาะ อีกตัวอย่างกราฟหนึ่งนะครับ ตอนช่วงที่ว่าราคาหุ้นเนี่ยกำลังพยายามจะ rebound ขึ้นมานะครับ ในแท่งเทียนตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็เกิดการ dead cross เกิดขึ้นใช่ไหมครับ พอเกิด dead cross เกิดขึ้นเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยเขาก็ชี้ลงมานะครับ MACD เนี่ยก็ชี้ลงมาอย่างให้เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ ข้อที่ เจ็ด นะครับ หลุมพรางทองคำหลังจากที่ราคาขึ้นมีการย่อตัวและเกิด dead cross ภายใน เจ็ด วันนะครับ โมเมนตัมขาลงเนี่ยค่อนข้างสั้นและเกิด Golden Cross ราคาเนี่ยจะขึ้นแน่นอนครับ ก็คือจากตัวอย่างกราฟตรงนี้นะครับ ตอนที่ราคาหุ้นเนี่ยกำลังทำราคาขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาก็เกิดการย่อตัวเกิดขึ้นครับ แต่ว่าถ้าสมมุติตอนหุ้นย่อตัวเนี่ยภายใน เจ็ด วันนะครับ มีการเกิดเส้น Golden Cross เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าสมมุติเกิดเส้น Golden Cross ปุ๊บเนี่ย ราคาหุ้นของเขาเนี่ยก็จะขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือจากตัวอย่างกราฟตรงนี้เนาะ พอเกิดเส้น Golden Cross ตัดขึ้นมาเนี่ย ราคาหุ้นของเขาเนี่ยก็ชี้ขึ้นมานะครับผม ข้อสุดท้ายนะครับ ฤดูใบไม้ผลิบานสะพรั่ง เป็นโมเมนตัมขาขึ้นต่อเนื่องเกิน สอง เดือนเนี่ย ตลาดจะเป็นตลาดกระทิงนะครับ จากตัวอย่างกราฟตรงนี้นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยมีการขึ้นมาต่อเนื่องเลย แล้วก็มีการย่อตัวเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำราคาขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ภายในระยะเวลา สอง เดือนนะครับ ถ้าสมมุติเขาขึ้นต่อเนื่องเนี่ยเกิน สอง เดือนใช่ไหมครับ ก็จะถือว่าเป็นเข้าสู่ช่วงของตลาดกระทิงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยเขาก็ยังคงขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับ อ่าอีกตัวอย่างข้อหนึ่งของข้อที่ แปด นะครับ ราคาของหุ้นเนี่ยขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับ ในระยะเวลาหลายเดือน แล้วก็มีการย่อตัวเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการทำราคาขึ้นไปต่อได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมขาขึ้นของเขาเนี่ยยังคงขึ้นอยู่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น แปด เคล็ดลับของ MACD นะครับสำหรับคนที่ใช้ MACD เนี่ยก็สามารถนำมาประยุกต์ในการใช้ในการเทรดหุ้นได้นั่นเองนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนฟังเนื้อหาของคลิปแล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ